ชั่วโมงครับ
ฉันต้องโทรศัพท์หาผู้ว่าการรัฐจะต้องแจ้งกองกำลังแห่งชาติด้วยคุณจะตัดไฟเฉพาะที่บรุกลินแยกต่างหากได้หรือเปล่าคะ
ครับผมจัดการได้ครับ
คุณกลับไปก่อนนะคะปีเตอร์ฉันจะติดต่อไป
ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวปีเตอร์
ครับ
ถ้าฉันไม่ติดต่อไป คุณเป็นคนที่มีวิจารณญาณของตัวเองนะคะ เข้าใจที่พูดใช่ไหม
แน่นอนครับ
การตัดสินใจให้สั่งการตัดจ่ายไฟฟ้าในท้องที่ก็เป็นเหมือนการลองเสี่ยง ยังไม่เคยมีเรื่องแบบนี้มาก่อน
ตัวเลือกนี้อาจจะผิดก็ได้นะครับพายุอาจจะไม่ร้ายแรงเท่าที่เราคิด ไม่ต้องตื่นตูมขนาดนั้น แต่ว่า ในทางกลับกัน พายุก็อาจจะ สร้างความเสียหายร้ายแรงระยะยาวได้เช่นกัน
ปัญหาในการสื่อสารทำให้ทุกอย่างยิ่งแย่ลงไป
คลอสไปไหน
เขาออกไปพร้อมท่านนะครับ
ท่านวุฒิสมาชิกครับ เรื่องพายุสุริยะตกลงเป็นไงครับ
ก็เป็นไปได้ครับที่พายุสุริยะร้ายแรงมากจะมาถึงนิวยอร์กนะครับอาจทำให้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างเดี๋ยวเราจะรายงานความคืบหน้าเมื่อมีข้อมูลใหม่เพิ่มเติมนะครับผมต้องขอตัวก่อน ประชุมนะครับขอบคุณมากครับ
ท่านครับเดี๋ยวก่อนครับท่านครับ
ฉันรู้สึกว่านั่นไม่ใช่เรื่องที่ควรทำ
เดวิดครอสแนะนำให้ชาวนิวยอร์กปิดเครื่องไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมว่าไม่เคยเห็นเขาทำหน้าตึงเครียดแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ
ดูกระแสไฟที่เพิ่มขึ้นนี่สิ
เฮทาร่าผมเองนะ
ปีเตอร์กระแสไฟขึ้นสูงไปทั่วเลยอ่ะ
นั่นแหละคือผลจากการบอกให้ประชาชนงดใช้ไฟไง
พวกเขาจะโทรหาใครๆกันให้วุ่น ถ้าคุณได้ข้อมูลใหม่จากเอสเมื่อไหร่โทรหาผมด่วนเลยนะผมต้องคุยกับท่านนายกเทศมนตรีเลย
แค่นี้นะ
ฮัลโหล
ท่านครับข่าวเมื่อครู่นี้มันบ้ามากเลยครับ
การใช้ไฟเพิ่มขึ้นมากเลย จะยิ่งอันตรายมากขึ้นอีกนะครับ
ระบบกำลังจะรับไม่ไหวแล้วนะครับท่านครับถ้าพายุมาถึงตอนนี้เนี่ยมันจะยิ่งแย่กว่าเก่าอีกนะครับท่าน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลปีเตอร์
ให้ตายสิ
ฉันมาเพื่อยืนยันค่ะว่าฝ่ายพลังงานกำลังทำงานกันอย่างหนัก แต่พายุสุริยะส่งผลต่อดาวเทียมจึงทำให้บางอย่างขัดข้องไม่เหมือนอย่างปกติ ส่วนแผนกฉุกเฉินของเราก็เตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะขอบคุณ
ท่านครับแล้วเรื่องนั้นล่ะครับท่านครับ
CME เข้าปะทะดาวเทียม S แล้วค่ะ ความแรง 240 นาโนเทสลา แรงกว่าที่เราเคยเห็นถึง 3 เท่า ส่วนสนามแม่เหล็ก มีขั้วใต้ค่ะ
สนามแม่เหล็กขั้วใต้ขนาด 240 นาโนเทสลา แค่ฟังก็หัวหมุนแล้วครับ เราจะตกเป็นเป้าโจมตีของดวงอาทิตย์แบบเต็มที่เลยทีเดียว
นาโนเทสลาคือหน่วยที่ใช้วัดพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า พายุสุริยะที่ใหญ่ที่สุดในบันทึกคือปี 1859 มีความแรงประมาณ 200 นาโนเทสลา แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพายุยังแรงได้มากกว่านั้น
เอาละทำงานกันเถอะนะ โทรศัพท์แจ้งปีเตอร์ด้วย คุณ3คนไปคุมโซน2คุณโซน1นะ ดูหน้าจอด้วย ดูให้ทุกอย่างเรียบร้อยเลย
ได้ครับ
ผู้คนจะต้องแตกตื่นกันมาก เพราะมันยิ่งกว่าทุกครั้งที่เราเคยเห็นมาเลยครับ เราก็ได้แต่หวังว่าจะเตรียมตัวรับมือได้ดี หวังว่าเราคิดถูก
ทาร่าตอบด้วยทาร่า
ทาร่าพูด
เราติดต่อนายกเทศมนตรีไม่ได้นะเราต้องหยุดการจ่ายไฟเดี๋ยวนี้
ปีเตอร์เราตัดไฟไม่ได้ถ้าท่านนายกไม่อนุญาตนะเราจะถูกดำเนินคดีได้
เราไม่มีทางเลือกแล้วนะตัดไฟเถอะนะเชื่อผม
เอาเร็ว ไปครับผม
จะทำการตัดไฟที่ชั้น1และชั้น2ภายใน5นาที
มาถึงนี่ด่วนเลย เร็วมาช่วยหน่อยเร็ว
จะทำการตัดไฟที่ชั้น 5ภายใน1นาที
เร็วสิ
พวกเขารู้แล้วว่าพายุสุริยะลูกนี้รุนแรงมาก และสามารถจะสร้างความเสียหายแก่โรงไฟฟ้าได้ทั่วโลก ที่นี่ในบรุกลิน วิจารณญาณของชายคนหนึ่งจะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง การสื่อสารถูกตัดขาดแล้ว สถานีไฟฟ้าน้อยแห่งนักที่จะเตรียมพร้อมเช่นนี้
พร้อมยังฮะพร้อมยัง
จะตัดไฟใน15 วินาทีนี้นะ ตัดโซน2แล้วก็โซน3ด้วย
เร็วโซน3นี่
จะตัดไฟแล้วนะ
เข้าแล้วเข้า เร็วนี่
การตัดจ่ายไฟทำให้บรุกลินตกอยู่ในความมืด แต่แถบอื่นของนิวยอร์กยังคงมีแสงไฟ ขณะนี้ CME อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่นาที แต่ไม่มีใครมั่นใจได้ว่าผลของมันจะร้ายแรงขนาดไหน
ครับ
ไฟว่ายังไง
ไฟฟ้าว่าไงครับ
ตอนนี้ไฟดับแล้วค่ะท่าน
ฉันได้สั่งการให้หยุดการจ่ายไฟในเขตบรุกลินของนิวยอร์กแล้ว เพื่อป้องกันความเสียหายจากกระแสไฟฟ้าส่วนเกิน แต่ว่า เราจะไม่ตัดไฟของทั้งเมืองนะคะ เพราะว่ายังไม่สามารถทราบได้ว่าเครือข่ายไฟฟ้าจะได้รับผลกระทบจริงหรือไม่
ขณะเดียวกันนี้ตามที่อื่นๆในนิวยอร์กผู้คนมารวมตัวกันบนถนนเพื่อรอดูแสงสีพิเศษบนท้องฟ้าซึ่งเรียกว่าแสงออโรราครับ
ออโรราเป็นภาพที่หายากและสวยงาม ปกติแล้วจะเห็นได้ในแถบขั้วโลก แต่ครั้งนี้แสงปรากฏในแถบเส้นศูนย์สูตร ซึ่งจะมองเห็นได้จากทุกแห่งในโลกที่เป็นเวลากลางคืน แต่ความสวยงามนี้ก็โหดร้ายมาก ออโรราเกิดจากอนุภาคซึ่งบรรจุพลังงานไฟฟ้าจำนวนมากนับหมื่นล้านอนุภาค พุ่งเข้าชนอนุภาคของออกซิเจนและไนโตรเจนในชั้นบรรยากาศโลก ขณะปะทะกันก็ทำปฏิกิริยาและปลดปล่อยพลังงานกลายเป็นแสง ในบรรยากาศชั้นบนจะเห็นเป็นสีแดงและเขียว ชั้นต่ำลงมาเป็นสีฟ้าและม่วง มันรวมตัวกันเป็นการแสดงโชว์ของแสงที่พลิ้วไหวไปมาบนความสูง100 ไมล์
เราจะตัดภาพไปที่ยุโรปซึ่งเห็นแสงนี้ในยามกลางคืนเช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อ แสงสวยจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
โอ้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ได้ โอ้โห
สวยจริงๆเลย
เจ้าโอ้ย
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ยอดไปเลย
กล้องมันถูก สวยจังเลยนะ
สวยนะสิ
มีอะไรตลกเหรอ
ก็ถ้าคิดให้ดีๆนะ นี่อาจจะเป็นแสงจากไฟฟ้าครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เห็น ภายในหลายเดือนข้างหน้าก็ได้
ถ้ามองในแง่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ซึ่งเป็นภัยพิบัติทั่วโลกและจะทำให้เราขาดไฟฟ้าอย่างแน่นอนแทนที่มันจะเป็นแค่แสงสีสวยงามบนท้องฟ้า มันก็จะกลายเป็นสัญญาณแห่งลางร้ายที่บอกถึงอันตรายซึ่งเอาแน่ไม่ได้
ระวังครับคุณ ระวังหลบนะครับ
อะไรเนี่ย
เมื่อพลังงานจากพายุสุริยะมาถึง มันจะสร้างคลื่นที่พุ่งผ่านสนามแม่เหล็กโลก ทำให้มีกระแสไฟฟ้าแรงสูงแล่นไปตามเครือข่ายสายไฟ หม้อแปลงจะลุกไหม้ พายุสุริยะที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ จะทำให้ไฟดับในวงกว้างที่สุดเป็นเวลานานที่สุดด้วย นิวยอร์กยังมีปัญหาอื่น คือพื้นผิวของมัน ผิวโลกบางแห่งจะดูดซับประจุไฟฟ้า แต่พื้นผิวธรณีของนิวยอร์กต้านทานกระแสไฟฟ้า พลังงานจากพายุจึงปะทะกับเครือข่ายของโรงไฟฟ้าด้านบนอย่างจัง
ดาวเทียมขาดการติดต่อ สัญญาณล่มไปแล้ว
ดาวเทียมคือสื่อของการสื่อสารเกือบทั้งหมด ทั้งโทรทัศน์ โทรศัพท์ วิทยุ อินเทอร์เน็ต เครื่องบิน เรือสินค้า ระบบป้องกันภัย การขัดข้องของระบบสื่อสารทั่วโลกจะตามมา และพายุจะทำลายเครือข่ายในท้องถิ่นจำพวกไฟจราจรด้วย ทำให้เกิดสภาพอันตรายอย่างยิ่งบนท้องถนนที่คับคั่ง เมื่อเมืองปราศจากพลังงานรองรับ การคมนาคมที่ซับซ้อนอย่างเช่นรถไฟจะเกิดปัญหาเป็นรายถัดไป
สัญญาณจราจรของทางรถไฟอาจจะกระพริบสีเขียวแล้วก็แดงสลับไปมา แน่นอนว่าต้องมีหลายคนที่จะไม่รอดชีวิตจากความหนาวเหน็บซึ่งจะตามมาหลังเกิดไฟฟ้าดับ